ไม่ได้เล่นนานนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮอปน้องฮอป เอฟ พี เอส ตกได้ไงเนี่ย เข้าไป what the fuck เรียบร้อย ไอ้ที่เขาไม่ไม่ได้เข้ามาเล่นนาน ไม่ไม่ได้เล่นเกมอะไรเลย <laughs> มาแล้วครับ อ้าว ไอ้ หาไม่มาที เอาสักอย่างดิเฮ้ย Teraria Hey guys เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดสอง อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ เข้ามาเข้ามาตั้งแต่เข้ามาเล่นใหม่ มันรู้สึกมันมีอะไรเยอะแยะ มันน่าสนใจขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะเมื่อคือเมื่อก่อนแบบ มันยังไงอะมันล้มหลวมอ่ะโง่ๆแล้วเมื่อไหร่มันจะโหลดเสร็จสักทีเฮ้ย เนี่ยครับ คือไอเทมแม่งมีเยอะขึ้นกว่าเดิมครับอย่างเฉงอ่ะแม่งเฉงอ่ะ เฮ้ยสวัสดีลุง หลบไปดิจะเปิดประตู เนี่ยมันมีเชือกขึ้นมาด้วย โอเค ใช้ได้ ใช้ด้วยบูลฮอฟต้องลงดัน ดันตูด ดันโด ดิวโด ดิวพอง <laughs> เตรียมลงแล้วครับ มีไม้ไหมเนี่ย เออ เออพอมีพอมี craft wood platform ก่อนนะครับ ตรงนี้มันเดินลำบากว่ะ นะ เออ เนี่ยลูดลงไปเงี้ย <laughs> เฮ้ย ไปดิเฮ้ย เฮ้ย อู้โอ้ยดีนะ อืม อืมไม่ต้องสนใจครับ <laughs> เห็ด เห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ด เห็ด ไปช่างมันเถอะ เห็ดปี what the fuck นี่คืออะไร เนี่ยครับ ผมจะลงดันไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าน้ำมีคลื่นด้วยฮอฟ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ตรงขึ้นลงน้ำมันก็ดีขึ้นนะ เออ <laughs> ไม่แดกกูหรอก จำได้ โหโถเอ้ย อย่างเฉงฮอฟ เฮ้ยสวัสดีแมงกะพรุน <laughs> เฮ้ย มานี่ โอ้ ไม่ได้ โอ้เราจะให้โอกาสเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีครับ นะ เราต้องให้โอกาสนะทางสังคม โอ้ กระโดดขึ้นมาเป็นโคตรเป๊ะเลยครับ โอ้ เฮ้ย อย่าโดดหนีดิวะ ไปเอ้า เอ้า ใส่หัวตัวเองอีก ตูม ตูมโอ้โหกากาสวยงามไปปลาชูริเคนเล่นนะครับ เดี๋ยวนะได้ยินอ้าวอ้าวแล้วเมื่อกี้กูกระโดดขึ้นมาได้ไงวะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวลงติดแล้วกระโดดขึ้นมาได้ไงวะเมื่อกี้ ไป ปลาชูริเคนเล่นนะครับ เฮ้ยจะมืดแล้วเหรอเฮ้ยออกมาแป๊บเดียวจะมืดแล้วเหรอ เอ้ย <laughs> ดอกไม้อย่างเจ๋งเลยอะครับ เร็วเกินเดี๋ยวตกเหว เฮ้ยนี่มันทะเลทรายเนี่ยฮะอ้าว ทะเลทรายมัน <laughs> อารมณ์ไหนเนี่ยหมดไวจัง เฮ้ย jungle เอาละครับพี่น้องครับพี่น้องชาวไทยครับ ผมถึง jungle แล้วครับได้บลูเบอร์รี่ไปอันหนึ่ง ออกไปไม่ใช่ฟันแทงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้อ๋อมันดึกแล้วนี่หว่า เฮ้ยซอมบี้ออกไปซอมบี้ตัวตลก ไม่ไอ้เอ้ยตกใจเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อต้นไม้ธรรมดาตกใจหมดเลยว่าเป็นไอเทมใหม่ เฮ้ยอะไรเนี่ยเมล็ดอะไรเนี่ย เฮ้ยมันจะตามอะไรกูมานักหนาจมน้ำไปจมน้ำไปจมน้ำไป โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหมารอบด้านเลยครับ กระโดดหนีไม่ได้ครับไม่ได้แดกหรอกครับ เฮ้ยปิรันย่าโอ้ยโอ้ยมีแต่ตัวจะมาแดก ตกดึกแล้วมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้จะมาแดก เฮ้ย ดอกอะไรอ่ะเอ้า เก็บไม่ได้ What the fuck นั่นสิดอกอะไร ออกไป ดวงตาแห่งชิกิระ เฮ้ย ได้ยินเสียงนั่นไงจริงด้วยอ้อยอ้อย ไม่ดวงตาแห่งชิกิระไปไกลไปไกล โอ้โหโอ้โหมามากันเยอะจะเป็นขบวนเลยครับมากันเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยครับ บางทีผมต้อง โอ้เอาเอาเอาออกไป ออกไป คุณหลอกดาวออกไปเอ้ย เคลียร์เคลียร์ให้หมดก่อน คุณหลอกดาวออกไป ออกไปออกไปก่อนเดี๋ยวคือ เอ้ย ออกไป ออกไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอบนเว็บนี้เว็บนี้เว็บนี้ ไอ้ ไม่ได้แดกหรอกฮอ จบจบไม่ได้แดกผมหรอกครับ เฮ้ยต้องมีปล่องควันนะครับ นะอ่าเข้ามาไม่ได้หรอกอดแดกนะครับ ทิมตูดเอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยลงมาได้ไงเข้ามาไม่ได้หรอกอดแดก โอ้อันตรายอันตรายมากซอมบี้หัว <laughs> เฮ้ยจะไปเอาดาว หลอกดาวโอ้ยถ้ามึงจะมาชุมนุมขนาดนี้นะ <laughs> ไว้เราเมื่อตอนเช้ากูค่อยออกไปก็ได้กูเกรงใจพวกมึงบารมีมึงเยอะ <laughs>
<laughs>